เอวา ปวรวรรณ ดาราสาวทายาทหมื่นล้านค่ะ พิชิตใจเอวา เมื่อแจ็คแป๊บโฮไฮโซหนุ่มมาเล่นที่บ้าน 13 ชั้นของเอวา ใครบอกว่าเหมาะสมจะโอนเงินให้ 5 ล้านบาท แหมเรียกได้ว่าเอวา 6 ฉากครับจานหรือเอวา ปวรวรรณ ดาราสาวทายาทหมื่นล้าน โพสต์ข้อความกับคลิปล่าสุดค่ะว่า เปิดตัวเขยของบ้านค่ะ เอวาเลือกแล้ว หวังว่าทุกคนจะยอมรับและรักท่านแจ็คสเปโร่ณ USA เหมือนที่เอวารักนะคะ ท่านแจ็คมาไกลจากดาวพลูโตดวงที่ 6,743 และยังซื้อจรวดมาให้เอวาที่บ้านแทนการนั่งรถทุกวันอีก เอวาซาบซึ้งใจจริงๆ ซึ่งในวันนี้เวลา 17 นาฬิกาท่านแจ็คยังฝากถามอีกนะคะว่า คิดว่าพวกเราดูเหมาะสมกันไหม ใครบอกเหมาะสมจะโอนให้ 5 ล้านต่อ 1 คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ใน YouTube นะคะ โดยทางด้านของพี่สาวที่น่ารักอย่างแตงโมโกโกะพี่แจ็คบอกว่าคนนี้เนี่ยคือน้องสาวนะคะ We just want to see you โดยสาวเอวายังเผยเอวาวอล์กจ้างแจ็คแป๊บโฮไฮโซหนุ่มมาเป็นพ่อบ้านเจ้าตัว บอกติดตลกว่าอากงเนี่ยอยากได้ลูกเขยเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน เพราะว่าเอวาไม่ได้ถูกฝึกให้ทำงานบ้าน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ